บ่ายวันนี้คุณสาเขาก็ต้มจะทำ pâtes นะคะ ใช้เส้น pâtes แบบนี้ แบบนี้แล้วก็ fromage แล้วก็ ซอสตัวนี้นะคะ มันเป็น พาสต้า กลิ่นคล้ายๆกับ basilic นะคะ หอมมากเลยเดี๋ยวถึงเมืองไทยก็ ไปทางมิ้นได้กลิ่นมันหอมอะค่ะเดี๋ยวใบสะระแหน่กลิ่นมันหอมแบบสตอเหมือนพวกกะเพราเหมือนพวกกลิ่นใบสะระแหน่ อืม เหมือนเดิมต้มเดือดก็จะใส่เส้น pâtes ลงไป ก็ใส่พอน้ำเดือดแล้วก็ใส่เส้น pâtes ลงไปนะ เส้น pâtes แล้วแต่ว่าจะเลือกว่าจะใส่เส้นแบบไหนนะ แบบสปาเกตตี้แบบเส้นแบบเอ่อมีหลายแบบนะคะ มีหลายแบบตอนนี้ วันนี้เขาเลือกแบบนี้ เส้นแบบนี้ ยาวๆ พอเดือดเสร็จก็เดี๋ยวจะเทน้ำทิ้งหลังจากนั้นตั้งประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาที พอเส้นเริ่มนุ่มไม่นุ่มเกินไป ไม่แข็งเกินไป แล้วก็ทำการ เทน้ำออกแล้วก็จะนำผสมส่วนเครื่องปรุงนะคะ เชฟคนเดิมก็ลงมือทำนะคะ ส่วน คนถ่ายก็ถ่ายเหมือนเดิมค่ะ เราชอบถ่ายค่ะ ถ่ายทำค่ะ โอเค อันนี้ใส่เกลือลงไปนะคะ ใส่เกลือก็ทำให้เส้นมัน soft ขึ้นนะคะ หรือว่านุ่มขึ้น ทำการเช็คนะคะ
Yeah, peut-être. Hein.
แล้วก็ test นี่ลองกะดูแต่ประมาณดู โดยประมาณนี่คือ ห้าถึงเจ็ด นาที ไฟประมาณปานกลางไม่แรงเกินไปไม่ต่ำเกินไปนะคะ เทน้ำทิ้งตามนี้นะคะ หลังจากที่ชิมแล้วว่าเส้นนุ่ม ใช่ เปิดมาโอเคปรุงรส นี่ทำการใส่นี่นะคะ
I don't know how much I put in. No, smell.
อืม ดมก่อนนะคะเมื่อกี้ลองดมแล้วหอมมากกลิ่นมันคล้ายๆกับกลิ่นผักอะก็คือ มันจะเป็นสะระแหน่ก็ได้กะเพราก็ได้ แล้วกลิ่นพวกใบโหระพาก็ได้กลิ่นมันหอมอ่ะต่อมาใส่โฟมัดนะคะ โอ้ พ่อบ้านฝรั่งนะคะ พ่อบ้านฝรั่งทำอาหารนะคะ <laughs> แอบถ่ายอีกแล้วค่ะ แอบถ่ายพ่อบ้านฝรั่งทำ pâtes นะคะ ใส่ตัวนี้ค่ะ อ่านไม่เจออ่านได้ไหม Pesto alla Genovese ใช่ไหม อ่านภาษาฝรั่งเศสก็อ่านยาก
Pesto.
<laughs> จากเส้นเหลืองก็จะกลายเป็นเส้นเขียวเพราะกลิ่นออกโหระพาค่ะ ใส่ sel ต่อเกลือค่ะ อันนี้คือกะเขากะถูกนะคะเราก็กะตามปริมาณที่เราชอบนะ ต่อมาก็เดี๋ยวใส่เนย To meet le bœuf
Non.
เนาะอ่ะ
Fini. Fini.
ตอนนี้ไม่ต้องใส่นะคะ ปกติแอนจะใส่เนย อันนี้ก็บอกไม่ต้อง จบแล้วแล้วก็อ่าโอเค ตอนนี้คือเขาไม่ใส่เนื้อสัตว์นะคะ คือจบในตรงนี้ค่ะ ปกติแล้วแต่ถ้าบางคนก็อยากจะใส่อย่างที่แอนทำอาหารปกติใส่พวกจำบงซักเซียสก็คือไส้กรอกลงไป อันนี้คือเขากินแบบเหมือนมังสวิรัติค่ะกลิ่นมันจะหอม ดูสิคะสีเขียวมาแล้วโอเค อันนี้อาหารฝรั่งแบบง่ายๆนะคะทำได้นะคะ แต่ว่าไอ้ตัวเครื่องนี่ไม่รู้ว่าที่เมืองไทยมีไหมก็ อืม ไม่แน่ใจน่าจะมีแหละทางแผนกเครื่องปรุงนะคะ โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปของคุณเชฟฝรั่งเศสค่ะ เชฟฝรั่งเศสคนเก่งค่ะ ยกนิ้ว พอเสร็จแล้วเราก็ทำการใส่นะคะทัพเพอร์แวร์เพราะว่าคุณสาเขานำไปทานเป็นอาหารกลางวันที่ทำงานค่ะ เมนูสุขภาพอร่อยด้วยประหยัดทำเองค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ Merci beaucoup à tous เชฟฝรั่งเศสและมาดาม Annie ค่ะ ขอบคุณค่ะ